ตะเว็น
จ้า ไปละ หกโมงแลง ไว้ช่วยตักตังตะแวง
ไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตอก ขายแฮงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงฮ่วมพาม่วนใจ จ้ำป่นปลาเข็งแม่ไข่ ลวกยอดผักไสข้างบ้าน มาเด้อกินข้าว เสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลาน แต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแลง จึงเร่เข้ามาขายแรง เดี๋ยวพ่อเปิดให้ อะไร ฟังเพลงนี้บ่ เอ้ย ตาบ่ ถ้าฟังเด้อ ถ้าฟังเด้อ ถ้าเล่นอันนั้นเด้อ เล่นอันนั้นก็ร้องเด้อ เอา เล่นอันนี้พร้อมร้องมาเนี่ย เพลงมัก เพลงโปรดเพิ่น เพลงโปรดขาใหญ่ เออ โอ้ กดพร้อมพุ่นน่ะ ตึง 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 พุ่นน่ะ
มันบ่มีถ่าน
เตรียมตัว ไป
เวลา 6 โมงแลง
โอ้ สงสัยสิได้เป็นนักดนตรีแล้วเนี่ย
จริงจังขนาดนั้น
กดพร้อม กดพร้อม เล่นพร้อม เล่นพร้อม เออ ทบต้นสิหาเอาใส่ อ่ะ ร้อง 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 เออ เล่นพร้อม ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจนำเพิ่น โอ้ย ม่วนน่ะ เล่นพร้อมพุ้นน่ะ โอ้ เล่นคีย์บอร์ดพร้อม ร้องเพลง เติมฝัน โอ้ เพลงโปรดขาใหญ่ ตะเว็นแยงตา อาจารย์ภู ศิวิไลวะ พุ้นน่ะ กดคีย์บอร์ดพุ้นน่ะ โอ้ย กดคีย์บอร์ดพร้อมพุ้นน่ะ โอ้ กดคีย์บอร์ดพุ้นน่ะ ม่วนเด้ อ่ะ เตรียมตัว ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแลง อ่ะ ร้อง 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 เว้ามาน้ำตาสิไหล กะแฮงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไล่ ดอกหกต้นสิหาเอาใส่ โอ้ย กดคีย์บอร์ดพร้อม ร้องเพลงพร้อม ม่วนเด้ คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง โอ้ ม่วนเด้ เติมฝัน โอ้ ม่วน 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 โอ้ เอาที่ร้องม่วนเว้ย โอ้ มักบ่ มักตะเว็นแยงตาบ่ พุ้นน่ะ กดคีย์บอร์ดพุ้นน่ะ เล่นคีย์บอร์ด โอ้
เยี่ยม
เอาตบมือ ตบมือ ตบมือ จบแล้ว เยี่ยม ป๊าด 3 ทุ่มละ ยังใส่แว่นตา ย่างเอาปืนเหน็บ ย่างอ้อมสวนอยู่บาดนี้
ที่ยิงตำรวจตาย
ห่วย ยิงตำรวจแล้วบ่เนี่ย ทหารยิงตำรวจบ่ โอ้ย มีแวว เอาแถวตรง แถวตรง พุ้นน่ะ ทำความเคารพ โอ้ย มีแววเหรอพี่น้องเอ้ย บาดนี้ลูกผม จะแม่นมักแฮง
โอ้
พูดแล้วพูดแล้วจกปืนละจกปืนละโอ้โอ้โอ้
ยกผิดอันซะละ
เอาละเอาละอ้วนเอื้อ โอ้ยอยู่จังสี่เบิดมือครับแว่นตาผมก็ไปซอกมาใส่
หาชุดทหารไหมวันนี้
เดี๋ยวเราพ่อสั่งตัดชุดทหารให้เด้อ ชุดทหารหน่อยอยู่ใส่เนาะเพิ่นตัดนี่เนาะ ซื้อมาให้ลูกชายจากบาทกันนะคือแม่นมักแห้งนะพุ่นน่ะ ปืนเหน็บแอวอยู่จังซี่ล่ะ3 ทุ่มเลย ย่างลาดตระเวนอยู่บาดนี่ เฮ้
บ่เฮ็ดแม่บ่เฮ็ดแม่
ถอดออกซะก่อนแม่แว่นตามันมืดแล้วมันก็บ่เห็นก็ แว่นตาผมก็ไปซอกมาใส่ครับ
เห็นบางอย่างเต็มนี่นะ
ไปพากันไปนอนไปลูกไป3 ทุ่มแล้วไป
ไปเบิ่งความเรียบร้อยเด้อ
เวลานอนแล้วไป
ทหารน่ะ
ไปโจรโจร
อ้วนแม่ง
มีโจรเข้ามาบ่น่ะ
โจรบ่มีดอกโจรนะไป
ที
ไปพากันขึ้นบ้านนอน
ที
เวลา3 ทุ่ม
ช่วยเหลือแมงเร็วๆให้แมงนอน
บ่ต้องเฮ็ดให้บ่ต้อง ไปเฮ็ดแต่จับแต่งตัวยากครับไปหาแว่นตามาใส่เองอันปืนนี่สำคัญเลยครับอาวุธมัน เหน็บอยู่ตลอด
เฮ้ยพ่อบังก็นี่
เมื่อนี้ยังไข่ได้เหน็บแต่เก่ามอ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วตัวจะไหนนะ
สามบอกสองบอกหมดละ
เหน็บกระบอกเดียวเมื่อนี้9 มมปกตินี่มีปืนยาวมี11พร้อมเด้ คนไปยังไงอีก ใส่11 มมไปใส่มื้อนี้นะ เหน็บกระบอกเดียววะเหน็บแต่เก้าวะ เหน็บแต่ขนาด9 มมบ่มื้อนี้ โอ
รอ้เลย
ทหารนะ แต่มันเท่
เบิ้งไม่มีโจรมาบ่เบิ้งสะก้อนแล้วไปนอนบัดนี้น่ะ
คนไหน เอาเบิ่งดูมีโจรปะ
ตรวจเบิ่งดู
ตรวจความเรียบร้อยก่อนไปนอนเด้อ ระวังปืนมันลั่นใส่หำเด้อน่ะ ยินว่าปืน <laughs>
<laughs> อย่าจกผิดอันเด้อเอามายิงเด้อ
ที่
ยินว่านะ
ปืนน่ะ ขึ้นเซฟไว้อยู่วะ ได้ขึ้นลำไว้ว่าปืนน่ะ
มันสิลั่นใส่จูเด้
เฮ้ยมันขึ้นลำใส่ไว้บ่ได้ปืนมันสิลั่นใส่หำนี่ ต้องใส่เซฟไว้พร้อมเข้าใจปะ เออคันขึ้นลำต้องใส่เซฟ มีเซฟอยู่บ่ปืนน่ะ มีเซฟอยู่เนาะเอออย่าเพิ่งไปขึ้นลำแม่
อะเที่ยวตรง
เอาแถวตรงทำความเคารพ
เขาย้างมาย้างเฮ็ดอะไรก็
โอ้เอาสวนสนามมานี่สวนสนามพูดนะ พูดนะพี่น้องเอ้ยลูกผมพูดนะ
เอามือเฮ็ดตรงๆแม่มือเฮ็ดตรงๆ
พูดนะ
นี่แม่ยางแล้วนี่เห็นไหม
แม่
มา
เออย่างมานี่
นางเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดตัวนี้เออนี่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 
บ่ โอ้ปืนลุดใส่หำ
โอ้ ปืนลุดปืนลุดปืนลั่นแล้ว <laughs> ปืนลุดแล้ว
ปืนลุดใส่หำบัดนี้
เอา ใหญ่มากละเบิงเจ้าของเด้อพอทายไปนี่ ให้มันได้เป็นนี่หลีเด้อ เป็นได้ลอยเลยเด้อโอ้ดากออกแล้วพุ่นนะทหารดากออกแล้ว
สูงกับหัวตายเวลายางตายเวลา
เมืองพ่อสิบอก คันมักอีหลีละม.4ละไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเด้อ
โอ้
เว้ย ยินปะไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหารให้ได้ โอ้พ่อคือสิมีลูกเป็นนายพลนะบาดนี่ ขอโทษ
นี่เหรอ
พลยังนี่
พลหยัง
พลจัตวาโทเอกบ่ นี่ยังไง
พ ลเกียรติพลบ่
มันเหมือนรถจุยอะ
บรรยากาศ 3 ทุ่มครับกำลังสิพากันนอนทหารไม่ยอมนอนลาดตระเวนอยู่
ใช่
ไปนอนไปลูกไป
มาแพงนะด้วยนะ
เหมือนนะ
พากันไปนอนไป
มาจุบนะ
จริงไหม
ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้า
มาจุบนะ
ทีครับ
มันจริงไป
ทีครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับแถวตรงทำความเคารพ โอ้ยเท่ขนาดเลย
ฝากซองเขยลาวมึงอะนะ ฝาก
มื้อเช้ามื้อเช้าเจอกัน
บอกมึง ฝากซองเขยลาวมึงอะนะ
เอาฝากช่องลองฝากช่องให้นะ
อย่าลืม กดติดตาม ถ้าไม่ผิด น้องทีลา สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ
<laughs> เก่งมาก
้ยสุดยอดเลยนายพลเนี่ย นายพลเจตพลเนี่ย
ไปนอนมานี่นะ
เอา เจอกันมื้ออื่นเด้อทหารเด้อ
บ๊ายบาย
มื้ออื่นยังมาตรวจการไหมต้องเขา มื้อนี้ออกเวรแล้วออกเวรแล้วครับครับ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่โทรศัพท์
ออกเวรเราไปพักผ่อนซะก่อนมื้ออื่นยังมาเข้าเวรใหม่เด้อลาดตระเวนใหม่เด้อ ไป
เอาไว้ซะแว่นตาคุณน่ะ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านเอาปืนไปไว้ปืนไว้เอาถอดแม็กออกเอาลูกออกเด้อ มันสิลั่นเด้อปืนนะโอเคปะ
ถ้าที่ช่องไง
โอเคโอเคบ๊ายบายไปนอนไปนอน3 ทุ่มไป
ไปเงียบ
ไปนอนลูกไปไปน้องเข้าบ้านละ ไป
แม่อะไรจะ
นอน ไปละ
เอา
เอา เออนอนนอนไปเข้าไปนอนไปแล้ว
ไป ไปนอน หัวไม่นอนไม่นอนไม่หลับนะเนี่ย
ไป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 เอาลูกนอนเอาลูกนอน กล่อมลูกนอนสักกัน ไป
ไปไปนอน ทอดซะแม่แว่นตานะ
เดินไงครับ วันนี้ บรรยากาศยามค่ำคืน3 ทุ่ม กำลังสิพากันนอนลูกไส้ปืนเน็บแอลอยู่ตั้งแต่2 ทุ่มพอนะ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ชมบรรยากาศยามเช้าด้วยกัน คอปเปอร์เอาเบิร์ด คอปเปอร์เอาเบิร์ด เป็นย่ามเฝ้าต่อป่ะเนี่ย ย่ามต่อรปภ.เฮา2 คน นี่2 ตัวนี่แหละรปภ.ใหญ่ละ เดินง่าย เจอกันมื้ออื่นครับโอ้ยังขึ้นเป็นทหาร ยังเว้นพักกันเลยน้ำมาวันนี้ ปิดเทอมแล้วเด็กๆ CL LT ต้นปาล์มลูกพี่สาว
พ่อบังหนีพ่อบังหนีพี่ตามพาน้องออก
เออพากันเล่นดีๆพากันเล่นดีๆ เป็นว่ากันเล่นน้ำครับ ฮ้อนละ เด็กๆก็มีความสุขมีสระว่ายน้ำน้อยของเขา บ่อป่าผมเป็นสระว่ายน้ำแล้วโอ้ขาใหญ่โป้อะขาใหญ่โป้อะ ลงแม่โดดแม่โดดแม่บ่ลงมาบ่ลงมาบ่มาโนโน โอ้คักบ่ ที่สวัสดีครับ สวัสดีครับแหล่ไปแล้วโอ้ยเล่นน้ำพากันเล่นน้ำจนแหล่ไปครับ ความสุขของเด็กๆที่เอากับปิดเทอมละเดี๋ยวกำลัง เคลียร์สวน อ้อมลักหัวครับเดี๋ยวยังจะพา เด็กๆ ไปเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่สปป.ลาว นะความสุขของเพิ่นพากันเล่นน้ำอากาศร้อนก็ต้องเด็กน้อยกับน้ำเป็นธรรมดาครับ
ใช่ มันมีแรงโน้มถ่วงมันก็เลย อะไร เหรอพี่แปมเห็นไหม
ดอกจานสุดแรก ตั้งแต่ปลูกมาครับ ต้นแรกแล้วก็สุดแรกว่าแม่นสิบ่เห็นดอกปีนี้ปีแรกครับที่ได้เห็นตั้งแต่ปลูกมากะ นี่ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนเด้มาแล้วครับดอกจานชุดแรกของเขา มีต้นเดียว มีต้นเดียวมีต้นเดียวหนึ่งเดียว ซุ่มนี่มันยังอายุยังน้อยอยู่นะครับคิดว่าจะเริ่มออกแล้วละบาดนี้ จักน้อยกะ ดอกจานกะสิบานเต็มโคกหนองนาเลย นี่ปีแรกของเราได้เห็นแล้วดอกจานเฮา ฝนตกลงมาก็ชุ่มชื่นอยู่นะครับอันนี้ก็แดดเปรี้ยงฮ้อนละมาฮ้อนคือเก่าละ ใบไม้ก็ร่นนะใบจานพัดดอกกำลังแตกใบจักหน่อยก็แมงกินุ่นแดงก็สิออกแมงกินุ่นหน่อย นี่กำลังแตก ใบนะครับ เดี๋ยวผมกำลังสีเคลียร์พื้นที่ อ้อมหัวอ้อมสวน เก็บของเมียนของสิพาTLLT ไปเยี่ยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่สปป.ลาวจังสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่สปป.ลาวอันนี้ก็ยังบ่แล้ว เพราะว่าบางครั้งก็ยากงานแต่ง แล้วก็เฮ็ดเวียกข้างหน้าอยู่ผมอ้อมหัว มื้อนี้เด็กๆก็เล่นน้ำ
มากินข้าวเช้านำกัน ตำบักหุ่ง
นะครับ มัมบุมมัมมัมโอ้ยใจพอแสบอ่ะ
ซดน้ำซดน้ำ
นี่เป็นบ้าแบบกินเองแม่โอ้กินเองบ่ได้ก้างค่าข้อ สดอันนั้นเอง
พากันขุดหลุม ฝังหลักหัว เฮ็ดกันสองคน คือพอแต่กี้เอามาอยู่แรกๆก็จังซี่ล่ะพี่น้องเป็นที่ไร่นา แล้วก็
ฟังร้อยกว่าต้น
ขุดเสา ฝังร้อยกว่าต้นเฮ็ดกันสองคน เฮ็ดกันจังซี่ล่ะ ห้องน้ำก็บ่มีเข้าแต่กี้ มีแต่อันเป็นไร่นาล้วนๆ ขึ้นมาลูกขึ้นมามันแห้งเล็ก
มันถึกเล็กลูกมันถึกเล็ก
เป็นไร่นาล้วนๆเลย
เป็นให้
ยังบ่ได้มีขี้ดินมาถมคือจังซี่เด้ ถมคือจังซี่ บ่ย้านฮอดรถแล้วเดี๋ยวนี้คอปเปอร์
มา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 เข้ามาเข้ามา
อันนี้เรากำลังฝังหลักหัว ฝังหลักหัวทางหน้า แอมไว้พอได้มิดซิดจักหน่อย
มันกระแพงน่ารักเลยลูกตัวนั้น
กำลังขุดหลุมกันสองคน คือพอออกมาอยู่แรกๆแต่กี้หน่อย
แต่ว่าใครจะเป็นผู้สาว
มา คือพอออกมาอยู่แรกๆเนาะ
แมน
เป็นที่ให้ นาแห้งแล้งขนาดบ่ได้มีต้นมอกต้นไม้จังซี่เด้
พากันหามลักหัวไปฝังสองผัวเมีย
อยู่ล้อ หามลักหัวไปฟัง แรกๆน่ะซื้อทีแล้ว แล้วก็ฟังลักหัว แล้วก็เขาจังได้ออกมาเฮ็ดกระท่อม เฮ็ดกระท่อมอยู่ห้องน้ำก็บ่มีเข้าพี่น้องเอ้ยตะกี้ทีเด้ ทีเขาเจ้านี่ล่ะเขาเจ้าบ่ได้ตัดหญ้าเนาะมันหกอยู่คือหยังนี่เขาป้าอย่างเดียวตะกี้ห้องน้ำบ่มี อยู่กระท่อม คือพอตะกี้ บ่มีอีหยังเลยมีแต่กระท่อมมันเดียว ม่องนอนก็อยู่หั่นม่องกินข้าวกินน้ำก็อยู่หั่นเบิด อยู่กระท่อมหลังหั่นละ ที่พายุเอาลงนะ
เอาไปกินไหมลูกเอาไปกินไหม
ให้ฉีดแค่น้ำ
เอาไว้กินแล้วเอาไว้กินแล้วอย่าดื้อแล้วโอ้ปวดหัวนำเด้
แม่เบิ้ง เปียกแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกก่อน
มีปิดให้หยังเทิมนี่ฮะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ไปตั้งไว้กินนะพอเมื่อยก็ เขาก็ได้ทีทางหน้าเพิ่ม กวางไปตึม เมื่อยไปตึมมัน <laughs> หาแนวเมื่อยไปตึม
เป็นไปกับลูก อนาคต
เฮ็ดไว้ให้ลูก
เป็นไส้
คือพอยามเฮาบ่มีหยัง ที่ดินก้อนเดียวก็ได้หาซื้อเอาเอง เพื่อสิมีมาฮอดคู่มือนี่มีเฮือนอยู่ อยู่กระท่อมหลังน้อยๆ
อันนี้ยังไม่ได้เป็นของเจ้าของนี่จะเฝ้าอันนี้ดิ
<laughs>
10 ปี
อยู่ธนาคารหมดดิ
10 ปีเอ้ยเข้ามาเข้ามา
มาเอ้ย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 มา คอปเปอร์คอปเปอร์
เบิร์ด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 เข้ามา
บ่ได้ย่านรถหยัง อันลีกรถก็บ่เป็นลบรถก็บ่เป็นได้นี่ บ่เคยออกมาทาง
ตามหาเจ้าของนะฮะเนาะ ไปตื้อคุณปิดร้าน
เจ้าของบ่อยู่ เข้ามาลูกมันฮ้อนเธอมาน้อยมาใหญ่นี่มาเข้ามา
แม่นะ ตอนนั้น
ใช้ธนาคารหมดเมื่อไหร่ถึงเป็นของตัวเอง 100%
ยังอยู่บ่หลายดอกติ
ไอ้นั่นมา
บ่หลายดอก ประมาณ900,000
เกือบล้านนี่ละติ
เขาเห็นหมาตัวน้อย
เอ้า
สู้ไป
สู้ไป
บ่มีเด้อสะเฮ็ดได้สะ
คันบ่เอาเงินธนาคารมาซื้อก็บ่มีพี่น้อง ซื้อไว้แล้วเราก็คอยผ่อนเอาแต่ละเดือน
ความคิดผู้เฒ่าว่า
แต่ละปี สิ้นปีต้องหาเงินไว้แล้ว
บ่มีหนี้ก็บ่มีความคิดบ่มีปัญญาบ่อยากได้
บ่มีหนี้ก็บ่มีแนวได้ ที่อยากคนลงแม่พอขุดน่ะ
เป็นหนี้ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็เป็นคือกันล่ะ
ง่ายผู้ใดก็เป็นคือกันเบิดนั่นล่ะ
เป็นหนี้บ่เป็นหนี้ก็บ่มีความคิดขี้คร้านนอนอยู่ เป็นหนี้ก็มันตัวบาดนี่
เป็นหนี้ก็มันหาเงินใส่หนี้ตัวบัดนี้
อยากได้เด้อสะ ได้ไว้ให้ลูกให้เต้านี่ล่ะอยากได้ก็บ่ได้แม่น บ่ได้กู้ธนาคารไปกินเหล้าเลย กู้มาซื้อที่ดินบ่ลุกดอก
ซื้อไว้อนาคต ที่ดินมันเป็นราคาเด้อนาคต
มองอยู่นี่แหละบ่ได้ซื้อ <laughs> บ่ได้ซื้อมาไว้กำไรล่ะซื้อมองอยู่นี่ครับบ่มีมองอยู่เด้อ
เอ้า เว้าพื้น
รุ่นลูกก็แล้วแต่
รุ่นลูกไปไหม
ซื้อไว้ให้รุ่นลูกรุ่นเต้าก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ดรุ่นลูกรุ่นหลานก็ตายแล้วก็บ่ฮู้จักบ่รับรู้แล้ว
ฟ้าตายเลยเนาะงั้น ยังพันได้ใส่หนี้เบิด <laughs> ใส่หนี้เบิดพุ่นละ เฮ็ดกันงอมๆอยู่จังซี่ล่ะ บางที พี่น้องมาคอมเมนต์ คือบ่เห็นมีอหย่างเปลี่ยนแปลงเลยว่าซั่น
โอ้
อยากให้ย้อนเบิ่งอันตอนออกมาอยู่กระท่อมแรกๆนะพี่น้อง ห้องน้ำก็บ่มีเข้ามีกระท่อมมันเดียวตั้งโพโลอยู่
เงินเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้หมดครับ
เนาะอันนี้เฮาคอย
ทั้งเลี้ยงลูกเอง
เฮ็ดคอยสร้าง
ทั้งค่าใช้จ่ายอย่างหลายแนว ทั้งเฮ็ดน้ำหัวน้ำสวนจังซี่ล่ะนี่ คอยหยอดมาเฮ็ดจังซี่ล่ะครับนี่ ไปจงไว้ใส่หนี้แน่ มันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแล้วครับ
กินแน่
มันไล่ได้มันก็บ่หลาย